Krungsri เพลินเพลินเรื่องเงินเรื่องง่าย ฟังได้เพลินเพลิน เรื่องชีวิตคิดให้ง่าย Podcast เรื่องราวชีวิตของผู้คนหลากหลาย แล้วคุณจะพบว่าการใช้ชีวิตง่ายกว่าที่คิด
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Krungsri Podcast นะครับเรื่องชีวิตคิดให้ง่ายอยู่กับผมอาร์มกรกันนะฮะแล้ววันนี้สุภาพสตรีที่นั่งข้างๆผมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกูรูเรื่องการแต่งบ้านเทรนด์เรื่องการแต่งบ้านยังไงนี่เธอรู้เป็นคนแรกๆเลยนะฮะมาแนะนำคุณผู้ชมแน่นอนต้อนรับคุณฮอนลีลพัฒน์กสารติกุลครับสวัสดีครับพี่ฮอน
สวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้คุณผู้ชมโชคดีมากเราได้คิวของพี่ฮอนมานะฮะพี่ฮอนเป็นบรรณาธิการบริหาร
<chuckles> ค่ะ
My Home อย่างที่บอกไปเรื่องบ้านเรื่องสวนเรื่องจัดบ้านต่างๆนี่ต้องถามพี่ฮอน
ค่ะ
เชิญมาถูกคนเลยนะฮะและวันนี้ครับเราก็จะพูดถึงเรื่องที่กำลังเป็นเทรนด์อยู่เทรนด์ที่ว่านี้คือต้นไม้ ราคาขึ้นดีมากเลยครับพี่
ราคาพุ่งกระฉูดค่ะ <chuckles> ค่ะ
นะฮะ ขึ้นนี่หลักใบนะใบละ 50,000 ก็มีคุณผู้ชมฟังแล้วผมยังขนลุกนะฮะทำไมแถวบ้านไม่ปลูกใบแบบนี้บ้าง
<laughs> ค่ะ
นะครับเรื่องของต้นไม้ก็เรื่องหนึ่งกับอีกเรื่องในยุคโควิดที่สำคัญมากเลยคือกำลังใจ
ค่ะ ใช่เลย
เราเอาเรื่องความเชื่อกำลังใจมาเสริมสองเรื่องนี้เข้าด้วยกันนะฮะเพราะฉะนั้น topic ที่เราจะพูดคุยกันวันนี้คือปลูกต้นไม้ตามราศีรับสิ่งดีๆช่วง Work from Home
จริงๆแล้วเนี่ยการปลูกต้นไม้เนี่ยไม่ว่าจะเอาจริงๆแล้วจะปลูกอะไรเนี่ยมันก็ดีทั้งนั้นนะเนาะเพราะว่ามันเป็นต้นไม้มันก็ทำให้ชีวิตเรารู้สึกว่าแบบสดชื่นมากขึ้นแต่ถ้ามันมีต้นไม้ต้นไหนที่เขาว่ากันว่า
ครับ จริง สดชื่น ครับ ว่ากันว่า
มัน มาเสริมให้กับดวงหรือให้กับราศีแต่ละราศีมันก็จะทำให้คนปลูกอ่ะรู้สึกมีกำลังใจอย่างที่อาบอกมากขึ้นใช่ค่ะ
มีกำลังใจใช่ไหมพี่ ขอเคลียร์คุณผู้ชมก่อนนะครับ
ค่ะ
ต้นไม้แต่ละราศีเนี่ยไม่ใช่ว่าต้นเนี้ยไปเจอกันทุกวันที่1แล้ววันที่16ไปขูดไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้นไม้แบบนั้นไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่อย่างนั้น เราหมายถึงปลูกเพื่อเสริมคนที่อยู่ที่บ้านนะครับเดี๋ยวจะแบบโอ้ยเตรียมแป้งเตรียมอะไรพร้อมเลยพี่ฮอน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เดี๋ยวไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องขนาดนั้น <chuckles>
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไล่เรียงไป12ราศีเลยนะฮะว่าแต่ละราศีไหนต้นไม้ที่จะเสริมให้เป็นกำลังใจกับคุณได้เรามีศาสตร์แล้วก็มีศิลป์ที่จะมาพูดกันด้วยไปทีละราศีเลยดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นราศีแรกครับราศีมังกรฮะเขาว่ากันว่าคนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยเป็นคนที่รอบคอบแล้วก็เป็นคนที่ละเอียดอ่อน
ค่ะ
ควรจะเป็นต้นอะไรดีครับพี่ฮอน
รอบคอบละเอียดอ่อน พอบอกมาอย่างนี้ปั๊บ ทาง เราก็มีความรู้สึกว่างั้นต้นไม้เนี่ยจะต้องควรจะเป็นอะไรใช่ไหมคะเอาง่ายๆเลยโป๊ยเซียนแคระ
ครับ อ๋อเหรอครับ
โป๊ยเซียนแคระก็เหมือนโป๊ยเซียนปกติเลยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีไซส์เป็นแบบ
มินิเล็กลงมาหน่อย
มินิใช่เราสามารถที่จะปลูกในบ้านได้อะไรต่างๆได้โป๊ยเซียนแคระเนี่ย ถ้านึกภาพดูลำต้นเขาจะมีหนาม
ใช่ใช่ฮะ
แหลมๆเพราะฉะนั้นอย่างที่ราศีมังกรที่บอกว่าเป็นคนรอบคอบละเอียดอ่อนเขาก็เลยต้องการคนที่มีความระมัดระวังรอบคอบในการที่จะปลูกใส่ใจเพราะว่าลำต้นเขาเป็นหนามไง
ครับ ใส่ใจ อ๋อ
เขาก็เลยต้องอาจจะต้องการคนที่มีลักษณะบุคลิกลักษณะของราศีมังกรเนี่ยมาช่วยดูแล เขาบอกอย่างนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือโป๊ยเซียนแคระเนี่ยเป็นไม้มงคล
อ๋อ อ๋อครับ
เป็นไม้ที่ในสมัยก่อนเนี่ย
ฮะ
ของจีนเนี่ยค่ะเขา จะเป็นพวก ฮ่องเต้และคนในราชวงศ์เท่านั้นเนี่ยที่จะเป็นคนปลูก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นไม้ที่เมื่อคนปลูกแล้วมันก็เสริมความแบบ
ครับ เสริมบารมีราศีต่างๆ
ถูกต้องใช่ค่ะ
เป็นความเชื่อเป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมนะ
ค่ะ
แล้วมันก็เหมาะกับคนที่เกิดราศีมังกรเพราะเขารอบคอบละเอียด
ใช่เพราะเขารอบคอบว่าต้องระมัดระวังไม่โดนหนามถูกต้องค่ะ
ไม่โดนหนาม ใช่ไหมครับ คุณผู้ชม ถ้ายังไม่ถึงราศีตัวเองก็จะบอกว่าฟังไปก่อนด้วยนะฮะเพราะบางทีคนรอบของคุณผู้ชมเนี่ยก็อาจจะเกิดราศีนั้นๆไง
<chuckles> ใช่ค่ะ
สมมุติซื้อเป็นของขวัญไปให้เจ้านายไปให้เพื่อนพี่น้องเนี่ยโอ้โหรู้ราศีคนนี้โป๊ะเชะเลยนะฮะ
โป๊ะเชะเลยถูกต้องค่ะ
รอโบนัสปลายปี ต่อกันที่ราศีที่2ครับราศีกุม
<laughs> อืม
ลักษณะคนที่เกิดราศีกุมเขาบอกว่าเป็นคนสุขุมนุ่มลึกเป็นคนที่แบบทำอะไรไม่ค่อยจะสับเพร่าละเอียดเด็ดเดี่ยวไม่ท้อแท้ฮะปลูกต้นอะไรดีพี่ฮอน
อา ค่ะ อืม ถูก เป๊ะเลยไผ่กวนอิม
อ๋อไผ่ที่เขามาสานๆอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ที่เราเห็นกันเยอะๆที่ว่าเขาเอามาเป็นเกลียวๆใส่ถักๆใช่ค่ะ
มาถักกันอ่ะ ครับ
ไผ่กวนอิมเนี่ยถ้าเกิดในบ้านเนี่ยบางคนก็จะเอามาไว้ตรงแท่นบูชาต่างๆที่เป็นไม้เป็นก็ถือเป็นไม้มงคลแล้วก็มันเป็นไผ่กวนอิมเนี่ยเป็นลักษณะเป็นพันไม้อย่างหนึ่งที่จริงๆแล้วคือปลูกและดูแลง่าย
ครับ
แต่ว่าการปลูกและดูแลง่ายเนี่ยจะทำเพราะอะไรเสริมเขาบอกว่าเขาจะดึงดูด
อืม
ความดึงดูดตัวของคนปลูกอะค่ะ
ครับ
ให้มันมีความสุขุมนุ่มลึก
อ๋อครับ
มากขึ้นแล้วทำให้มีสมาธิ
อ๋ออ๋อนี่คือเสริมคนจริงๆนะพี่
ค่ะ เสริมคนใช่ค่ะเสริมแล้วก็ในลักษณะของตัวไผ่กวนอิมเนี่ยเขาไม่ได้เป็นไม้ที่แบบต้องดูแลแบบต้องโดนแดดต้องอะไรมากนักเพราะไม่ต้องดูแลมากแต่ว่ากับการที่ไม่ดูแลมากนี่แหละทำให้จะต้องลองมีน้ำหล่อเขาไว้บ้างเพื่อที่ให้เขาเนี่ยมีความสดชื่นเขียวชอุ่ม
ไม่ต้องดูแลมาก ครับ อืม อ้าวสองราศีผ่านไปราศีที่3ครับราศีมีนคนที่เกิดราศีมีนนะฮะเขาบอกว่าเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เยอะปรับตัวได้ดี
ค่ะ อืม ค่ะ
แบบนี้ควรจะเป็นต้นไม้อะไรครับ
บอนไซเลย
บอนไซแบบญี่ปุ่นนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างตัวลักษณะของคนราศีมีนที่บอกคือมีความคิดสร้างสรรค์ปรับตัวได้ดี
อ๋อ ครับ
ตัวบอนไซเนี่ยมันเป็นไม้ที่มีความรู้สึกว่าเหมือนปลูกง่ายนะแต่จริงๆแล้วต้องมีความอดทนในการที่จะเลี้ยงดูเขาเพราะว่าบอนไซเนี่ยมันจะมีบอนไซที่ค่อยๆดัดนู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นคนที่ปลูกเนี่ยอาจจะต้องมีเฮ้ยเราจะเอากิ่งออกไปทางไหนจะต้องยังไงจะต้องมีความอดทนประมาณหนึ่งมีความคิดสร้างสรรค์นะคือบอนไซนึกออกว่าบอนไซแคระเดี๋ยวนี้ก็มี
อืม ครับ ใช
ในงานแบ่บโอ้โฮสวยๆเยอะแยะเลยคือสามารถตัดต่อให้มันกลายเป็นต้นแคระได้แล้วคนที่ปลูกอะจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์
อ่า
และมีความอดทนเพราะว่ากว่าเขาจะโตไปขึ้นไปเป็น กิ่งก้านตามที่เราดัดต้องที่เราต้องการ
กว่าจะ เอียง เพราะว่าจากนิสัยคนมาก็ค่อยๆปรับเลี้ยงให้ต้นไม้นี้ได้ดี
ใช่แล้ว ใช
พอต้น่ไม้โตแล้วก็เป็นกำลังใจว่าโอ๊ยมันก็เสริมให้เราได้นะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ต่อกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
ใครที่เกิดราศีเมษนะ
อืม
ลักษณะเขาเนี่ยมักจะเป็นคนที่ทำอะไรแบบฉับไวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรวดเร็วนะฮะกระฉับกระเฉงรักอิสระรักการผจญภัย
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้นไม้แบบนี้นี่ต้องอินเดียนาโจนส์เลยไหมฮะเนี่ย
<chuckles> ไม่อยากจะ
โหนกันเลย
เหมือนกันเลยคือถ้ารักอิสระชอบไปนู่นไปนี่เนี่ยคือแสดงว่าจะต้องแนวดูไม่ค่อยมีเวลา
<chuckles> อ๋อครับ
อยู่บ้านเท่าไหร่ใช่ไหม ลิ้นมังกรค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะลิ้นมังกรแคระก็ได้เดี๋ยวนี้เขาว่าลิ้นมังกรที่เราจะเห็นที่เขาจะปลูกกันตามขอบรั้วบ้านเป็นสูงๆเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ มันจะพุ่งขึ้นมา
คือตัวลิ้นมังกรเนี่ยเอาจริงๆเป็นต้นไม้ที่พี่ฮอนมีความรู้สึกว่าเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงยังไงก็ไม่ตาย เพราะว่าจริงๆเขาเป็นไม้ที่มีความอดทนน่ะ
อ๋อ ครับ
คือ แค่เราระวังอย่าให้หน้าดินแห้งจนเกินไป
อืม
แค่แล้วก็รดน้ำต้นไม้นานๆทีอย่างเงี้ยได้แต่ว่าโดนแดดบ้างรำไรเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นต้นไม้ที่มีความรู้สึกว่าคน
อ๋อ
กับราศีเนี้ยมันดูไปด้วยกันได้ดีเพราะเขาเป็นคนอิสระไงอาจจะแบบกระฉับกระเฉงชอบไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตัวลิ้นมังกรน่าจะเหมาะสมในการ
ครับ อา ครับ ในการปลูกไว้ที่บ้าน
เลี้ยงใช่ถูกต้อง
มาราศีที่5กันต่อครับคนนี้นี่รักสวยรักงามชีวิตนี่จะเป็นระเบียบเป๊ะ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 นะฮะ
อืม อืม
มีความแบบไม่ค่อยใจร้อนสักเท่าไหร่นั่นก็คือราศีพฤษภนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ
อะไรดีพี่
กุหลาบหินเลย
กุหลาบหิน
ใช่ค่ะกุหลาบหินเนี่ยด้วยความที่ตัวรูปทรงตัวดอกเขาสวยสวยงามอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยดูมีความลักษณะว่ามันน่าจะเหมาะกับคนรักสวยรักงามด้วยอะไรประมาณนี้เนาะ
โอ้น่ารัก ครับ อา ครับ
แต่ว่านอกจากความสวยงามของรูปลักษณ์ของเขาแล้วเนี่ยเขายังมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือเขาดูดพิษ
อืม อ๋อ
เขาดูดซับพิษเพราะฉะนั้นเราสามารถเลี้ยงเขาไว้ในบ้านได้ตามความเชื่อนะเขาก็จะบอกว่าคนที่เลี้ยงกุหลาบหินแล้วสวยออกมาแข็งแรงดอกดูสวยงามเลยเนี่ย
ครับ อืม
จะทำให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี
มาครึ่งทางแล้วครับราศีที่6ของเราครับราศีคนคู่หรือว่าราศีเมถุนนั่นเองนะฮะคนที่อยู่ราศีนี้เขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนสดใสร่าเริงมีความแบบมีความอารมณ์ขันมีความคิดริเริ่มต่างๆครับพี่ฮอน
ค่ะ ต้องแก้วกาญจนาเลย
อืม
อ่ะบางคนอาจจะแบบเอ๊ะแก้วกาญจนาหน้าตาเป็นยังไง
ครับ
สีสันใบสวยงามมากเขาถือว่าแก้วกาญจนาเนี่ยเป็น
อ๋อ
ต้นไม้ราชาไม้ประดับ
ว้าว
คนนิยมเลี้ยงก็คือด้วยความที่พอเขาบอกเป็นราชาไม้ประดับเนี่ยค่ะ
ครับ
สีสันเขาแต่ละใบแต่ละพันธุ์เขาเนี่ยจะเมื่อซื้อมาแล้วต้นหนึ่งเนี่ยเราจะเริ่มแบบเฮ้ยมีอีกสีหนึ่งอีกละใช่มีสีอื่นอีกแล้วมันจะทำให้เราสนุกสนานในการเลี้ยงมีความเพราะแต่ละใบแต่ละพันธุ์เนี่ยมันมีสีที่เรียกว่าแตกต่างกัน
มีสีอื่น อ
คนก็จะมาแบบ
ืม
ค่อยๆเลือกซื้อเลือกเก็บเลือกสะสมเพราะนั้นก็จะสนุกในการเลี้ยงมากเรื่องของตัวแก้วกาญจนาเนี่ยค่ะ
ครับ อ๋อก็จะเหมาะกับคนที่แบบมีความสร้างสรรค์มีค่วามแบบร่าเริง
ใช แล้วที่สำคัญก็คือคนชอบเลี้ยงคือเลี้ยงไว้ในบ้านได้คือมันเป็นไม้ฟอกอากาศชนิดหนึ่ง
อ๋อฟอกอากาศด้วยและราศีกรกฎราศีต่อไปเลยนะฮะเป็นคนที่มีความคิดที่เขาเรียบง่ายใช้ชีวิตแบบสบายๆไม่ต้องเป็นระเบียบเป๊ะๆไม่เอาไม่เอาแบบนี้ไม่ชอบนะฮะ
ใช่ อืม ค่ะ
ควรจะเป็นต้นอะไรครับพี่ฮอน
โฮย่า
ต้นอะไรฮะ
โฮย่า
โฮย่าเหรอฮะ
ค่ะหรือหัวใจทศกัณฐ์นั่นเอง
โอ้ต้นนี้ไม่เคยได้ยินชื่อ
เราจะเห็นนะต้นนี้ก็จะมีเวลาเราไปบางครั้งตามห้างหรือตามที่ขายต้นไม้เนี่ยเขามักจะมีต้นโฮย่าคือมันจะเป็นเหมือนลักษณะหัวใจ
ครับ ที่เหมือนกระบองเพชรไหมพี่
ไม่
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
เหมือนมันเป็นลักษณะไม้อวบน้ำอะค่ะมันจะเป็นใบแบบดูแน่นๆแข็งๆอะเป็นหนาๆหน่อยแล้วก็เป็นหัวใจเลยเสียบปักอยู่ลงในดิน
อ๋อ ครับ โอ้ยเก๋จัง
ใช่เขาจะนิยมให้กันคือในช่วงวันวาเลนไทน์
อ่า
เป็นหัวใจเลยบางคนก็เอามาแบบว่ามีเด็กๆหลายคนเอามา ใช้ปากกาเล็กๆแต่ว่า
บอกรัก
ใช่บอกรักอะไรอย่างนั้นเพราะว่าเหมือนกับถือว่าเป็นการให้แล้วแล้วคนปลูกเนี่ย
อื้อหือ
มันมีแค่ใบเดียวอะเสียบไว้อะ
ครับ
มันต้องมีความรู้สึกว่า ต้องใส่ใจเขาเลยนะเพราะเราไม่รู้เลยว่า สำหรับพี่ฮอนนะตอนที่เห็นตอนแรกเราจะรู้ได้ไงว่าอันนี้โตไม่โต
ครับ เอา
คือใช่คือเพราะว่ามันเป็นหัวใจมันเสียบปักอยู่มันอยู่อย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเสน่ห์ของมันก็คือถ้าเราเลี้ยงแล้วเขาแบบว่าแข็งแรง
<laughs> มันอยู่ตรงนั้นเลย อยู่อย่างนั้นเลยเออ ครับ
เขียวชอุ่มเลยเขียวแบบว่าดู เราก็มีความรู้สึกเฮ้ยมันดีอะไรอย่างเงี้ยตั้งไว้น่ารักน่ารักที่โต๊ะทำงานได้
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการเสริมราศีสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ7แล้วมาที่เลขมงคลเลข8กันต่อเลยราศีสิงห์ครับราศีนี้เขาบอกว่าเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย
ค่ะ อืม
รักเพื่อนฝูงมีความมุมานะครับควรจะเป็นต้นอะไรฮะ
ค่ะ อันนี้แอบเป็นต้นโปรดของตัวเองถึงไม่ใช่เกิดราศีนี้แต่ก็ชอบ
ก็ปลูกได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะนั่นคือทีแลนเซีย
อืม
ทีแลนเซียที่ทีแลนเซียมีสีสันเยอะแยะมากมากมายเลยทีแลนเซียบางคนอาจจะนึกไม่ออกหัวสับปะรดนะคะที่ลักษณะมันจะเป็นเหมือนตรงหัวสับปะรดแล้วก็เป็นหงิกหงิกงองอสีสีใช่มันจะมีสีชมพูสีเหลืองสีโอ้โหสีแดงน่ารักมากๆเลยแล้วก็ทีแลนเซียเนี่ย
ครับ อ่า แล้วเป็นสี ครับ เหลืองสีแดงสีอะไรเต็มไปหมดเลย
ถามว่าเลี้ยงยากไหม
โอ้กำลังจะถามเลยครับพี่ฮอน
เพราะว่าเป็นไม้รากอากาศชนิดหนึ่งคือไม่ต้องลงดินเขาก็จะเอาคนก็จะเอามาห้อยเอามาเกี่ยวนู่นนี่ตามต้นไม้ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ลักษณะของทีแลนเซียเนี่ยเหมือนเลี้ยงง่ายแต่จริงๆแล้วคือต้องระวังอย่างหนึ่งคืออย่าให้เขาโดนแดดจัดมากจนเกินไป
อ๋อไม่ชอบแดดจัด
คือเขาเจอแดดได้แต่ถ้าอยู่ใต้ร่ม
ครับ อืม
ของต้นอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะดีใช่ค่ะ
จะดีแล้วเวลารดน้ำเขาเป็นฟอกกี้อย่างเงี้ยฮะ
ใช้ฟอกกี้ฉีดก็พอใช่ค่ะบางคนก็
อ๋อ
รดน้ำสมมติถ้าเป็นข้างนอกเนาะก็ลดไปให้มันละอองฝอยๆโดน
เผลอๆโดน
ใช่ค่ะใช่
อารมณ์นั้นไม่ต้องรดเยอะทุกวันไม่เอา
ไม่ต้องรดเยอะใช่แล้วก็ส่วนของความเชื่อเนาะเขาก็บอกว่าปลูกทีเลนเซียแล้วเนี่ยจะทำให้ราบรื่นชีวิตไม่มีอุปสรรค
อืม อ๋
ค
ครับคุณผู้ชมราศีที่9ครับราศีกันนะฮะเขาว่ากันว่าเป็นคนเก่งเรื่องการจัดการจัดแจง
ค่ะ ค่ะ
organize ต่างๆชอบหาความรู้ใหม่ๆแล้วก็เป็นผู้ฟังที่ดีชอบรับฟังคนอื่นอยู่เสมอ
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้ควรจะเป็นต้นอะไรฮะ
ฮอตฮิตเลยแคคตัสค่ะหรือกระบองเพชรนั่นเองใช่กระบองเพชรเนี่ย
อ๋อ กระบองเพชร ครับ
จะว่าไปว่าเขา เพราะว่าพี่ฮอนเป็นคนราศีกัน
อ๋อครับ
ก็ลองเลี้ยงเหมือนกัน
เป็นไงพี่
ก็ลองเลี้ยงดูสำหรับกระบองเพชรเนี่ย เราจะคิดว่าเป็นต้นไม้ทะเลทราย
ครับ
เพราะฉะนั้นอยู่แดดไปเลย
เออใช่จะปล่อยไปเลย
ไม่ต้องไป ปล่อยไปเลยจริงๆแล้วไม่ได้
ครับ
พี่ฮอนดูแล้วนะคือจัดแล้วคือโดนแดดเนี่ยจะต้องประมาณ
อืม
3-4 ชั่วโมงต่อวันแล้วก็ควรจะเป็นแดดช่วงเช้า
อ้าวเหรอฮะ โอ
ถ้าเจอแดดก้ลางวันเปรี้ยงๆเนี่ยกระบองเพชรที่ไหนก็หนักเกินไปเพราะแดดบ้านเราเนี่ย
จะหนักไป อ๋อ ครับ
อามร้อนมาก
อืม
เรียกว่าไหม้กันได้เลยทีเดียวยิ่งเป็นต้นเล็กๆที่แบบควรจะอนุบาลอย่างเงี้ยค่ะกระบองเพชรเนี่ยควรจะเจอแค่แดดเช้าแล้วก็การรดน้ำอาทิตย์ละครั้งถึง2ครั้งแล้วแต่ช่วงของช่วงอุณหภูมิอากาศอะเราต้องหมั่นสังเกตเขา
เออจริง ครับ อืม โอ
แล้วมีคนบอกว่าถ้าเลี้ยงกระบองเพชรสวยงามแล้วกระบองเพชรออกดอก
้ ครับ
คนไหนเลี้ยงแล้วเนี่ยแสดงว่าการงานการเงินจะดีมาก
ผมดีใจมากที่บ้านผมเพิ่งออกไป
<laughs> ออกดอก
ใช่เพิ่งออกดอกไป
<laughs> ค่ะ
มาถึงอีกหนึ่งราศีนะครับที่โดนแซวว่าเป็นราศีที่ติดสุดๆไปเลยนะฮะราศีตุลนะฮะตราช่างนั่นเองเป็นคนที่แน่นอนรักความยุติธรรมเหมือนตราช่างนะฮะแล้วก็มีความรักอิสระแล้วก็มีความติดก็คือความรักงานศิลป์
ค่ะ ค่ะ
เหมาะกับต้นอะไรครับ
ไม่ต้องต้นอื่นต้นไหนเลยค่ะ
ครับ
ต้นโกสนค่ะ
อ๋อต้นที่ใบเขาจะหลายๆสีหน่อย่
ใช สีสันจะจัดจ้านมากเป็นต้นที่มีใบที่สีสันสวยงามเลยถือว่าใคร ที่ชอบเลี้ยงแล้วเหมือนอยากจะได้งานศิลปะมาไว้ในบ้านหรือไว้แบบว่าต้องเลี้ยงต้นโกสนเลยเพราะว่าด้วยสีสันของเขาด้วยลวดลายเหมือนกับคนเอา
อ่า ครับ อืม
สีน้ำหรือเอาสีไปสลัดใส่อะมันจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมัน
ครับ
ธรรมชาติมันมีแบบใช่มันเป็นอย่างนี้ได้เหรออะไรใช่ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าการเลี้ยงดูตัวต้นโกศลเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่สีมันซีดลง
เหมือนเป็นงานศิลป์นะพี่เนาะใบเขาจะแบบสีสวย ครับ
แสดงว่าเราเลี้ยงดูได้ยังไม่ดี
อ้าวเหรอครับ
ต้องปรับเขาให้หันหาแสงบ้างให้ถูกต้องให้ออกไปเจอแสงและให้น้ำได้อย่างถูกต้อง
แปลว่าเขาชอบแดด
ใช่
มาอีกต้นหนึ่งกันดีกว่านะฮะสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกครับผมปฏิภาณไหวพริบดี
อืม
มีความรู้ความสามารถรอบตัวแล้วก็เป็นคนละเอียดรอบคอบด้วย
ค่ะ
ควรจะปลูกต้นอะไรดีฮะแบบนี้
อันนี้เป็นต้นไม้ที่เอาจริงถ้าคนสมัยก่อนนี่จะเจอทุกบ้านเลย
ครับ
ต้นวาสนา
โอ้โหแค่ชื่อก็ชนะแล้ว
ค่ะ ใช่ต้นวาสนานี่คือถ้าไปถามรุ่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทุกคนอุ๊ยบ้านคุณยายก็มีบ้านคุณย่าก็มีมีกันหมดเลยแล้วว่าเวลาขึ้นเนี่ยสูงไปเรื่อยไปเรื่อย
อืม ครับ จริงจริงพี่ฮอน แล้วแตกช่อหลายช่อนะฮะ
แตกช่อ แยกออกไปใช่ค่ะต้นวาสนาเนี่ยก็ จริงๆปลูกแล้วมันก็ดีจริงๆนะด้วยความที่บางครั้งเรามีความรู้สึกแค่ชื่ออะมันก็มีความรู้สึกทำให้เรารู้สึกแบบเออรู้สึกดีใช่ใช่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือรูปทรงหรือการแตกช่อของเขามันก็จะขึ้นไปแนวสูงขึ้นเรื่อยๆเราสามารถที่จะหาตำแหน่งที่เราจะปลูกเนี่ยไว้ได้เลยอะว่าอยู่มุมนี้ก็อยู่ตรงนี้ตลอดมันก็จะแตกขึ้นไปเรื่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ อืม ว่ามีวาสนา ครับ ครับ โอ้ยนะฮะสมหวังมีโชคลาภนะฮะ
ค่ะ
โดยไม่ต้องไป
มีบุญวาสนา <chuckles>
มีบุญวาสนา
ใช่ค่ะ
โดยไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขามากดีงามนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะมาราศีสุดท้ายแล้วครับผมถ้ารอถึงตอนนี้นี่คุณนี่สุดยอดเลยนะฮะ
<laughs>
ราศีธนูครับมีความเป็นผู้นำมากๆเป็นคนที่ ชอบเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่น
อื
มีจิตใจดีมีความเป็นเพื่อนเป็นมิตรนะฮะชอบให้ความช่วยเหลือแหมน่าคบมากราศีนี้
ม ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะต้นอะไรดีครับพี่ฮอน
ฮอตฮิตเลยณปัจจุบันคือ
ครับ
เป็นต้นไม้เป็นพืชตระกูลบอน เพราะว่าบอนตอนนี้แหละจากบอนเนี่ยจากราคาที่
อืม ราคานะ
ธรรมดามากตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะคะเพราะว่าบอนเนี่ย
<laughs>
<chuckles> บอนตอนนี้คือเป็นที่นิยมมากๆเพราะว่าบอนนี่มีหลากหลายสายพันธุ์มาก
ครับ
แต่สำหรับราศีธนูต้องออมเพชรค่ะ
ออมเพชรเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ว้าว
ออมเพชรสวยเป็นต้นไม้เป็นพืชตระกูลบอนที่พี่ฮอนบอกก็คือ คนที่เลี้ยงบอนเนี่ยก็จะค่อยๆสะสมบอนสีนู้นใบนู้นใบนี้บอนมันจะมีความ
สะสมไปเรื่อย
ใช่ค่ะน่ารักคือตัวกิ่งเขาจะเหมือนอ่อนๆเล็กๆแล้วก็แต่ใบเนี่ยออกมาแล้วจะมีลวดลายต่างๆที่แตกต่างกันออกไปสวยคนก็จะแบบเอ้ยเลี้ยงแล้วก็เอามามีสีสันต่างๆเอามาเลี้ยงรวมๆกันแต่ถ้าราศีธนูต้องออมเพชรเพราะเขาจะบอกว่าออมเพชรเนี่ยจะช่วยในเรื่องของมีเงินเหลือใช้
ๆครับ สวย ใช่ฮะ ครับ โอ
อา
้
เสริมด้านการเงินค่ะออมเพชร
โอ้โห
ออมเพชร
เอาแค่ชื่อก็มงคลแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เลือกเอาตามสะดวกเลยคุณผู้ชมจริงๆแล้วเราพยายามจะทำให้เป็นประเภทเหมือนกับ
<chuckles> ค่ะ
tailor-made นะราศีไหนใส่เสื้ออันไหนครบก็คือเหมือนกับราศีไหนปลูกต้นไม้อะไรแล้วมันมงคลนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นความชอบจะปลูกมากกว่านั้นได้ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้ได้เลยได้เลยปกติเนี่ยอย่างที่บ้านในส่วนตัวเนี่ยคือต้นไม้เนี่ยพี่ฮอนจะเลือกปลูกเนี่ยพี่ฮอนดูจากตัวเองก่อนนะ
อืม ครับ
ว่าหนึ่งตัวเองเป็นคนยังไงนี่คือสำหรับคุณผู้ชมด้วยถ้าเกิดเวลาเราจะเลี้ยงเนี่ยเรา
อืม
บ้านเราอาจเป็นคอนโด
ครับ
ต้นไหนควรเลี้ยงไว้ที่ระเบียงเพื่อให้เขาได้รับแดดอย่างที่พี่ฮอนบอกต้นไหนที่แบบสามารถมาเลี้ยงตรงโต๊ะทำงานได้เป็นไม้ฟอกอากาศเอาไว้ในห้องก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนจะบอกว่าเฮ้ยต้นไม้ไม่ควรเอาไว้ในห้องนอนแต่บางสายพันธุ์ณปัจจุบันนี้เป็นต้นไม้ฟอกอากาศเอาเข้ามาเลี้ยงในห้องได้ด้วย
อืม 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 ได้เหมือนกันโอ้ทั้งหมดทั้งมวลคือมันอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนด้วยนะพี่ฮอนก็คือต้องลองดูนะครับว่าชอบอะไรแล้วก็ไปเอาไปอยู่ที่บ้านที่อยู่อาศัยของคุณเนี่ยได้หรือเปล่าในมุมนั้น
ใช่ค่ะอืม ใช่ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใช
นะครับล่องปรับดูนะเราเป็น
ใช่ค่ะ
guideline เป็นทิปให้คุณผู้ชมนะครับเสริมไปทั้ง12ราศีเอาไว้เลี้ยงเองก็ดีนะฮะในยุค work from home แบบนี้หรือว่าจะผ่านพ้นวิกฤตไปแล้วเนี่ยนะฮะเจอผู้คนได้เอาไปมอบเป็นของขวัญก็ดีงาม
ใช่ ใช่ให้แบบเหมือนกับเราให้ความชุ่มชื้นเนาะให้กับสีเขียวกับเขาไป
โอ้ดีสุดๆเลยนะฮะวันนี้ต้องบอกว่าได้ทิปส์ไปแบบ
ค่ะ
จุกแน่นๆเลยนะฮะเหมาะสำหรับยุคนี้ work from home มากๆเลย แล้วก็ต้องขอบคุณกูรูของเรานะฮะมาให้ความรู้เราพี่ฮอนขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ
ลองเลือกดูนะฮะเป็นทิปไว้สำหรับต้นไม้ที่คุณชอบ เลี้ยงแล้วก็เสริมราศีของคุณด้วยนะครับ นี่แหละฮะเรื่องราวสนุกๆ ใช้ชีวิตให้ง่ายนะฮะฟังเพลินๆแบบนี้กับ Krungsri Podcast นะครับสามารถรับฟังได้ทาง YouTube Apple Podcast SoundCloud Spotify รวมไปถึง www.krungsri.com ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะฮะ ดูย้อนหลังกันได้ แชร์กันได้เยอะๆเลยนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ กลับมาลุ้นกันนะครับว่าครั้งหน้าที่เราเจอกันเนี่ย จะพูดคุยถึง topic tips อะไรที่ทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เรื่องชีวิตคิดให้ง่าย Podcast เรื่องราวชีวิตของผู้คนหลากหลาย แล้วคุณจะพบว่าการใช้ชีวิตง่ายกว่าที่คิด Krungsri เพลินเพลิน เรื่องเงินเรื่องง่าย ฟังได้เพลินเพลิน